สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะมาเลาะหาผึ้งมิ้มนะครับ พี่น้องเฮา มื้อนี้กะผมสิลองหาเบิ่งปลามันครับพี่น้อง ปลามันละแวกพุ่นพุ่นละเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีบ่เด้อครับ กะซี่บ่ถือปลามันกะขอโทษขออภัยเด้อซี่ซี่ถือปลาหยากะขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องครับ ไปเจอกันอยู่ปลามันครับเดี๋ยวสิพาหารอเบิ่งครับว่ามีบ่นะครับ ครับไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง ปลามันครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิหาด้วยครับพี่น้องนี่ครับปลามัน นะครับ ผมขออนุญาตหาก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขันเห็นเดี๋ยวสิบอกครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขอหากันเลยครับ โอ้ครับพี่น้อง เจอครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเขาไปครับ นี่ครับ ขอถางปลาถางหญ้ากันด้วยพี่น้อง มื่อนี้เอา อันอุปกรณ์มาครับพี่น้อง นี่ครับ มีดครับพี่น้อง นี่ครับห้างมันพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อเกือบเกือบ เกือบครับพี่น้องเดี๋ยวอาจสิลำบากอาจสิกล่องสั้นอิหยังนี่เด้อ เกือบขาดครับพี่น้อง นี่ครับเกือบผม นี่เด้อ ครับขออนุญาตซ่อมเกือบก่อนเด้อพี่น้องนี่เกือบขาดครับ โอ้ขาดออกครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตซ่อมเกือบเกือบก่อนเด้อเดี๋ยวสีคอยเอาผึ่งเอาหมิมให้เบิ่งแป๊บหนึงนะครับ ซ่อมเกือบเสร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้กับมันหมานครับบ่นี่ เห็นทางหนึ่งครับมาปุ๊บซองเบิงปุ๊บเห็นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมซองเบิงอีกเพื่อเห็นครับ นี่ครับห้างมันครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเฮา ครับ เดี๋ยวผมสิลองเบิงก่อนนะครับ มีน้ำหวานบอนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันเด้อพี่น้อง นี่นะครับปลามันบ่นี่บ่เคยเห็นเนี่ยผมผิดหวังเด้อพี่น้อง ปลามันเก่าครับเดี๋ยวผมสิเบิงนะครับดูบ่ดูนะครับ ผมย่านอิหยังหูอยู่ผมบ่ได้ย่านแต้นบ่ได้ย่านตอเด้อครับพี่น้อง ผมย่านแต่ผึ่งมิมนี่แหละเพราะว่าผึ่งมิมมันตอดเฮานะครับ มันสีเป็นมันสีบวมนะครับหรือสมมุติว่ามันตอดปากปุ๊บนะครับ ปากกระบวมนะครับ บัดนี้ คันอันนี้นะครับคันแต้นตอต่อนะครับ มันแค่เป็นจุดเป็นตุ่มซื่อๆเด้อพี่น้องเฮาบ่ต้องไปย่านหากว่ามันเจ็บแต่คันผมเคยถึกตอนแล้วครับ มันเจ็บแล้วมันก็บ่เจ็บครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวล่มควันกันเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอุปกรณ์ล่มควันครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องอยู่ป่าเช่นเคยครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาต อันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จุดธูปก่อนนะครับ ใส่ธูปเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับธูป นี่นะครับ ดอกเดียวครับ เด็กๆห้ามล้อเลียนแบบนะครับ พี่น้อง จักพี่น้องจักพี่เด็กเด้อนี่เด้อ นี่นะครับ นี่แล้วผมสิจุดธูปเลยนะครับ มาปึ๊บเห็นเลยครับปลามันนี่อุ้ยบ่เคยเห็นเนี่ยผมผิดหวังเด้อครับ ไผที่เบิ่งคลิปนี้นะครับกะ บ่ต้องเอาธูปตามผมก็ได้เด้อผมถนัดธูปมากกว่านะครับถือง่ายด้วยนะครับ นี่ครับ ครับ ดับธูปครับ นี่นะครับ ไปเลยครับลุยเลยครับ เฮากับบ่แน่นะครับผึ่งโหดบ่โหดนะครับ เป่าควันใส่ครับ เบิ่งระยะไกลชิดเลยครับ น้ำหวานผมบ่หูนะครับ จังแดกับมาแหละจังแดผมก็เอาเลยนะครับ มีน้ำหวานบ่มีน้ำหวานผมก็เอาเลยนะครับ บ่สนใจนะครับ ว่ามีน้ำหวานบ่มีนะครับ ผมบ่ได้เป่าควันใส่ห้างผึ่งมิมนะครับผมเป่าโทรศัพท์ครับ เป่ากล่องโทรศัพท์นี่ นี่เด้อพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง นี่เคลียร์พื้นที่ครับ ตำแห้งครับวันนี้นี่ครับไก่สิจูดินเลยครับ อุ้ยหมานครับ กะบ่ท่านเห็ดน้ำหวานเด้อพี่น้อง นี่ครับบ่ท่านเห็ดน้ำหวานนี่เบิ่งนี่งูมันยังอยู่อยู่เด้อพี่น้อง จึงได้กะ มาแล้วก็เอาเลยครับ มื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้อนี้ครับพี่น้อง ผมว่าผมสิออกมาหาเห็ด ครับพี่น้องบัดนี้ก็เลยถ่ายคลิปว่าสิออกหาหั่งผึ่งหั่งหมิมครับพี่น้อง บัดนี้กำลังสิย่างซอกหาครับ โอ้เห็นเลยครับ นี่แหละครับหั่งนี่แหละครับพี่น้อง เบิ้งนะครับโอ้ พี่น้องเฮา ผมว่าผมลมควันด้นเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวใส่ขังนี้ก่อน นี่เด้อผมสิปักธูปไว้บนนี้ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง บนนี้นะครับ ก็สิค่อยๆหักเด้อพี่น้อง ผมบ่แน่ใจเด้อว่ามัน อันนี้บ่อันนี้เด้อว่าโหดบ่โหดเด้อพี่น้อง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะย้ายมารังที่ผมเอาตอนนั้นนะครับ น่าจะใช่แหละครับ นี่นะครับ เอา หือออกแล้วก็ซิมาบังอีกอยู่ พี่น้องผมต้องล่มควันนะครับเพราะว่าล่มควันบ่เบิดนี่อาจสิถึกตอดได้เด้อพี่น้อง ลมควันให้มันเมาซื่อๆนะครับ สันสัตว์สัญชาตญาณผึ้งนะครับมันจะกลัวไฟป่านะครับ มันก็เลยแบบเป็นแบบนี้นี่แหละครับมันจะหุบตัวกันนะครับ โอ้โอ้ ผมต้องเอาอันนี้กั้นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับห้างกะประมาณ โอ้ยบ่ซ้ำฟ้ามือซ้ำพี่น้อง อุ้ยดุผมผมเบิ่งเอ้าผมก็หูแล้วว่าดุเด้อพี่น้อง ผมเบิ่งมาจาก ผึ้งถ้าผึ้งนะครับมันตำตำตาหรือตำอะไรเราตำแขนตำขาเราแปลว่านะครับมันดุนะครับถ้ามันบินวนเฉยๆนะครับแปลว่ามันไม่ดุนะครับเราดูแบบนี้นะครับก็คือว่าที่มันตำตาตำอะไรเรานะครับตำตัวเราสมมุติว่ามันบินตำแขนเราปัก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 นะครับแปลว่ามันจะพร้อมที่จะโจมตีเรานะครับนี่แหละนะครับถ้ามันบินวนเฉยๆแปลว่ามันไม่โจมตีเรานะครับอู้นี่ครับบนขามันเหลืองๆครับพี่น้อง ขาผึ่งเหนียมครับมันเหลืองๆครับมันเอาเกสรมาบ่หรืออหย่างเดี๋ยวผมสิเบิงพาราซ่ามันเด้อพี่น้อง มีบอนะครับ ครับพี่น้องหักเลยนะครับ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยแตกแตกครับพี่น้อง ทุลักทุเลเฮงเด้อ ครับพี่น้องเดี๋ยวหักยากครับถือโทรศัพท์นำครับ เดี๋ยวผมขอ ใส่มือขังนี่ครับโอ้ยหักวันนี้เลยพี่น้อง นี่ครับเห็นหั่งอยู่นี่เด้อยายใหญ่นี้เด้อมึง อาสิเว้าบ่เพาะในเด้อพี่น้อง นี่แตกอื้อแล้วครับ มันหมานครับพี่น้องมือนี้ นี่ครับ ผมเหยียบมีด นี่ครับพี่น้องนี่ว่างไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้องบ่ติดดินดอก เบิ้งผมเอาหยางมาแน่เบิ้งเด้อพี่น้อง เอาถุงมาอยู่พี่น้อง นี่เด้อถุง ขออนุญาต อันนี้เด้อ หักก่อนเด้อครับครับบ่มีมือนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวหั่งมันสิบ่งามนะครับขออนุญาตอ่าใส่สองมือนะครับเพราะว่าผมต้องถือกล่องน้ำนะครับครับขออนุญาตครับผมแยกไว้นะครับอันนี้รังนะครับอันนี้หัวน้ำนะครับมีมีน้ำอยู่นะครับผมอุ้ยผมจับนะครับมันอันนี้ใส่มือผมแบบมันเป็นเหลวๆเลยนะครับน้ำเป็นเหลวๆเลยนะครับผมจับปุ๊บอุ้ยแบบดีมากเลยนะครับ นี่อุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ดูมีด โอ้พี่น้อง อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับถ่ายยาก นะครับ นี่นะครับ นี่ อ่ะได้แล้วครับ อ่ะใส่ไว้ผมกลัวแบบมัน บิรัง นะครับหมายถึงว่ามันจะแบนนะรังมันจะไม่สวย เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันอยู่ไหมนะครับ อู้นี่ครับมันเกาะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะย้ายรังไปทำที่อื่นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า ทุ่มเทสุดๆนะครับ งานนี้ครับได้แล้วครับหนึ่งรัง นี่ครับ ปิดป่าไว้ด้วยนะครับปิดป่าไว้ เอาเอาให้มันโล่งแบบนี้แหละ ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาลุยอีกนะครับ มีหรือว่าไม่มีนะครับครับ เดี๋ยวพาลุยอีกครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันถ้าเจอนะครับถ้าเจอมิ้มผึ้งก็ต้องเจอผมอยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดิน อ่า แบบไหนวะ ให้ผมคิดก่อนนะครับว่าผมจะเดินแบบไหนนะครับ อ่าเดี๋ยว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 นะครับท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ใส่กระเป๋าด้านผิด นี่มันต้องใส่ทางนี้นะครับ ขอโทษขออภัยครับขอโทษขออภัย กล้องอาจจะสั่นหรืออาจจะเสียงก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับบุกป่าหาต่อครับ ผึ้งมันอยู่นะมันน่าจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับ ครับเดี๋ยว ลุยต่อเลยครับ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวบอกนะครับไปเดี๋ยวเจอกันที่รังผึ้งมิ้มนะครับถ้าเจอนะครับ ครับพี่น้องผมก็หาเบิงเบิดแล้วนะครับทั่วป่ามันแล้วนะครับบ่เห็นเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ผมก็สิได้เดินทางกลับนะครับอันนี้คือ เถียงนาเขาเขาเฮ็ดฟาร์มโมเดลโซโอ้เขาเอิ่นว่าอย่างไรดอกพี่น้อง ครับกะผมสิออกไปทางโรงเรียนเด้อพี่น้อง นะครับผมก็สิออกไปทางโรงเรียนผมก็สิไป เมื่อนะครับผมหาเบิ่งเบิดแล้วครับ เห็นอยู่อย่างหนึ่งครับพี่น้อง เห็นงูครับพี่น้องโอ้ยผมสะดุดสะเด้อเบิดครับพี่น้องแต่บ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิ อันนี้ครับผมเห็นงูแต่งูบ่เห็นผมเด้อพี่น้องครับบ่ต้องถือสากันนะครับ งูกับคนนี่นะครับ ครับบัดนี้เฮาก็สิได้กลับเฮือนเด้อพี่น้อง ไปกันเด้อพี่น้อง เมื่อแล้วผมลงหอน้ำมาแม่ผมว่าผมสิไปใกล้แห้งเด้อพี่น้อง นี่ข้ามหัวก่อน ครับพี่น้องกะมื้อนี้กะ เจอกันอยู่บ้านครับว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดกับห้างผึ้ง มิมนี่นะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเฮา อยู่แบบ เด็กๆนะครับ ให้ผมสิบอกกะผมอยู่ป หกนะครับ อยู่ป หกนะครับ อยู่บ้านหยังผมผมก็บ่บอกนะครับ บอกแต่จังหวัดจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนำเด้อครับ พี่น้อง มื้อนี้ครับ เจอกันอยู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวสิล่องยางไปทางนี้ตามจริงผมยางไปทางผุนเด้อพี่น้อง ยางออกผุนเด้อพี่น้อง วันนี้ผมมายางสายนี้ครับพี่น้อง เพราะว่า เมื่อยเดี๋ยวไปทางผุนมันมีน้ำนำเด้อพี่น้อง ผมเหยียบน้ำเดี๋ยวแต่ผมบ่เป็นหยังนะครับ ตีนทนนะครับพี่น้องกองสั้นกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับมื้อนี้กะ เจอกันอยู่บ้านครับ โอ้พี่น้องเฮา ผมสิพามาเบิ่งหยังครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งผึ่งมิมกินน้ำหวานครับพี่น้อง ผมบ่ทันได้ หาห้างมันอยู่เด้อพี่น้อง ผมว่ามันต้องอยู่ นั่นครับเฮือนหลังนั่นครับต้นอันนั้นเลยนะครับ นั่นต้นบักลำไยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องผมบ่ได้พาหาเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ทางไหนเดี๋ยวก่อนเด้อ ปัญหามันกลับไปเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ เออนี่มันกินน้ำหวานครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง นี่นะครับ หลายโต้อยู่เด้อพี่น้อง ผมกี่ขานท้ายเอานะครับสิพอกลับบ้านนะครับ อ่า ผมหาเบิ่งเบิดแล้วนะครับบ่เห็นนำบริเวณโรงเรียนนะครับ ผมคิดว่ามันต้องอยู่นั่นเพราะว่า มันเคยอยู่นั่นนะครับ ผมเคยไปเห็นอยู่ตอนผมไปเล่นเฮือนเพิ่นนะครับ ไปนั่งเว้าคุยกันนะครับภาษาเด็กหน่อยกับผู้เฒ่า ครับ ไปกันเด้อครับ วังกี้นะครับ ผมหาเลาะเบิงแถวโรงเรียนนะครับบ่มีเลยนะครับ ไล่จากนั้นนะครับอ้อมมานี่เลยนะครับบ่เห็นผมก็ลบมานี่อีกเทื่อนึงนะครับ ผมก็ไปเบิงผึ่งมิมกินดอกไม้อีกเทื่อนึงผมก็ลบมานะครับบ่เห็นเด้อพี่น้อง หาโรงเรียนเบิดแล้วนะครับท่านผู้ชมบ่ต้องหาดอกเด้อหรือพี่น้องทางใดนะครับ ที่มาเบิงคลิปผมนี่ล่ะนะเป็นหมู่เป็นเพื่อนนะครับ บ่ต้องหาเด้อ บ่มีดอกเด้อโรงเรียนนี่ครับ ครับ ออกไปกันเลยครับ เออมีน้ำหวานบ่เด้อพี่น้อง โอ้ยมีอยู่ครับ นี่ครับ
กินมาเลย
ไปไปไปกินกินกิน
มาถ่าย
ใส่อันนี้มา
ละเมิดลิขสิทธิ์จับเขาคุกนะ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มันหมานอยู่หมานทางเดียวครับ
ท่านแม่มีของ
หารอเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ผ่านเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ หาอยู่หากินนะครับ มันกำลังเฮ็ดครับห้างน่ะมันกำลังเฮ็ดนะครับ เพราะว่าน้ำหวานมันสดเด้อพี่น้องน้ำหวานสดๆครับพี่น้อง น้องเด้อมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง สวัสดีครับเดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดอยู่หน้ามีบ่ มาเห็นหยังวะโอ้ยางลบกลับ พี่น้องนี่เด้อผมสิใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง จงไว้ให้ อันอันนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ยังไงใส่ไว้ยังสีเลยเด้อพี่น้องนี่ละอย่าว่ากันเด้อ อันนี้อีหยังน้ออันนี้คือจะเป็นตาแสบคัก อืม นี่ละพี่น้องเฮา ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ